นี่เจ้าพราหมณ์พวกท่านชื่อเสียงเรียงไรไปอย่างไรมาอย่างไรกันเราขอบใจที่ฟันฝ่าเข้ามาช่วยเราแต่ศึกครั้งนี้มันใหญ่เหลือเกินถ้าหากแม้พวกเจ้าออกไปสู้รบไม่ชนะก็จะพากันยุ่งไปใหญ่จงคิดดูให้ดี
ขอเดชะอันพวกข้าพระบาทนี้ต่างก็ได้เล่าเรียนวิชาในไตรเพทวิทยาอย่างครบถ้วนข้าขออาสาว่าจะเคารพให้มีชัยให้ได้
ขอบใจพวกท่านทั้งหลายมากหากเสร็จศึกเมื่อไรเราก็จะถือว่าพวกท่านเป็นเหมือนหนึ่งลูกเรา
ขอเชิญพระน้องผินพักมาทางนี้เถิด ที่อุตส่าห์อาสามารบทัพให้ก็เพราะอยากจะเห็นหน้าน้อง และมาแจ้งให้น้องทราบว่าความรักของพี่เท่านั้นเท่าพระสุเมรุมาตรเขาหลวงทีเดียว หากพี่ตายวายชีวิตก็จงเผาศพให้พี่ด้วย
ตอนนี้กองทัพเราก็ได้บอกฟ้าตีลงมาจับไปหมดแล้วพระองค์จะคิดอ่านการศึกอย่างไรต่อไปพระยาค่ะ
แล้วเจ้าคิดว่าเราควรทำเช่นไร
กระหม่อมเห็นควรว่าน่าจะยกทัพเหล่าตีระนาบลงมาจากนครทั้งเหนือใต้ซึ่งจะรับประกันได้ว่าเราต้องเป็นฝ่ายชนะในการศึกครั้งนี้อย่างแน่นอน
เราคิดว่าควรจะส่งสารไปทูลแก่ท้าวทศวงศ์อีกสักครั้ง เป็นครั้งสุดท้ายแต่ถ้าหากท้าวทศวงศ์ไม่ยอมแต่โดยดีเราก็พร้อมที่จะยกทัพตีลงมาจากนครให้แตกพ่ายไป แล้วชิงการมาเป็นของเราให้จงได้
สุรเสียงบูร กระหม่อมเป็นตัวแทนของท้าวอุเทนพระปิ่นเกล้าชาวชวาใครจะมาทูลสารแด่พระองค์ หากแม้ท่านไม่อยากสูญเสียเลือดเนื้อจงยกพระธิดาเกษราให้แก่ท้าวอุเทนเสียโดยดี
บังอาจเจ้าข้าราชการชั้นทหารถือดีอย่างไรมาบังคับขู่เข็ญข้าเอาแม้ว่าข้าจะต้องตายก็จะหมายว่าข้าจะยอมยกลูกสาวข้าให้แต่เรื่องพ่อหัวเมืองชวาการีไม่หากท่านไม่พอพระทัยก็ขอให้ยกทัพมารบกันจะได้รู้แพ้รู้ชนะ
เป็นแค่เจ้าเมืองเล็กๆเพียงเท่านี้ บังอาจหมิ่นพระเกียรติท้าวอุเทนพ่ออยู่หัวของเรา ช่างโอหังนัก
พวกเจ้าช้าก่อน เจ้าต่างหากที่มาทำโอหังกับพวกเรา หากพวกเจ้าเป็นชายชาติช้างงานเหล่าทหารหาญกล้าเราใจเราจะขอประลองฝีมือกับพวกเจ้าสักครั้ง ศรีสุวรรณเป็นพ่ออยู่หัว และขอแต่งตั้งแก้วเกษราให้เป็นอัครมเหสี และอวยพรให้ทั้งสองครอบครองเมืองให้ร่มเย็นเป็นสุขต่อไป เมื่อท้าวอุเทนทรงทราบดังนั้นก็ไม่เกลี้ยกล่อมเหตุการณ์ยิ่งนัก
นั่นเกิดเหตุประการใด แต่ไหนไพร่พลของทัพหน้าจึงกระจัดกระจายหนีตายเช่นนั้น
แย่เสียแล้วเจ้าค่ะกองทัพลงมาจากนำโดยแม่ทัพศรีสุวรรณได้ตีทัพหน้าเราแตกซ้ำยังฆ่าแม่ทัพปังกริมานวิเชยนสุรเหนมูลตาตายสิ้นแล้วพี่ยะค่ะ
เป็นไปได้อย่างไร แม่ทัพทั้งสี่ล้วนมีฝีมือเก่งกาจ ทหารกองทัพลงมาจากก็มีอยู่เพียงหยิบมือเดียว มันจะมาตีทัพหน้าเราแตกได้อย่างไรกัน
ตอนนี้กองทัพของเราถูกตีอย่างหนักคงจะต้านทานได้อีกไม่นานทัพลงมาจากฮึกเหิมนะเร่งตีประชิดเข้ามาแล้ว
ไม่นึกว่าท้าวทศวงศ์จะมีแม่ทัพฝีมือดีเหมือนกัน นี่เป็นโอกาสดีที่เราจะทำการยุทธให้รู้แพ้รู้ชนะกันไป
กระหม่อมว่าพระองค์สั่งให้ถอนไพร่พลก่อนจะดีกว่าพะยะค่ะตอนนี้กองทัพของเราก็เหลือน้อยไม่อาจต้านทานได้หรอกพะยะค่ะ
ข้าไม่ถอยทัพกลับเด็ดขาด ถ้าเป็นถึงกษัตริย์แห่งเมืองชวาแม้จะต้องตายคราวนี้ก็จะขอยอมพลีในการศึก ถึงเจ้าจะให้ข้ายกทัพกลับทำตัวเป็นเต่าหดหัวนั้นจะหมายเลย
พระองค์ทรงไตร่ตรองให้ดีก่อนพะยะค่ะตอนนี้ถ้าพระองค์เป็นอะไรไปอีกนอกจากเราไม่สามารถเอาชนะเมืองลมจักรได้แล้วยังเป็นเหตุให้เสียบ้านเมืองเสียแผ่นดินให้ท้าวทศวงศ์อีก
แต่ว่า ข้าเป็นเจ้าเมืองเจ้าแผ่นดินมีเกียรติมีศักดิ์ศรี หากข้าหนีไปครั้งนี้คงจะมีแต่คนหัวเราะว่าข้าขี้ขลาดตาขาวต้องอับอายไปทั่วแคว้น หากร่วมต่อกรด้วยแล้ว เสียทีสิ้นชีพวายชีวาลงก็จะเป็นเหตุให้เสียบ้านเมือง เหตุไฉนใหญ่ข้าจึงต้องตกอยู่ในสภาพกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเช่นนี้
พระองค์รีบเสด็จหนีเถิดพระเจ้าค่ะทัพของศรีสุวรรณเร่งประชิดเข้ามาแล้วช้านักจะไม่ได้การ
ท้าวทศวงศ์ เจ้าต้องไม่ชนะข้า ข้าจะไม่ยอมแพ้เจ้า การศึกครั้งหน้า ข้าจะต้องเอาชนะเจ้าให้ได้คอยดูสิ